ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป
ของเก่ง มาครั้งนี้น่าจะครั้งที่3ครับแต่มาก่อนหน้านี้หลายๆครั้งเนี่ยไม่ได้มาในแง่ของต้นแบบเพื่อให้มีเงาเสียงวันนี้ครับเพราะหายากแล้วรอคอยอยู่ประมาณ 4-5 ปีแล้วท้ายที่สุดก็มีจนได้ก็วันนี้ก็ดีใจแล้วก็จริงๆได้เห็นก็ภูมิใจเนาะในฐานะเราคนทำงานศิลปินนะครับ
อันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกาอ้างหายไม่เก่งภาษาเจรจาให้ไพเราะเท่าไรนัก
คนทำงานศิลปินนะครับมีเงาเสียงของเราก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เห็นเงาเสียงตัวเองบนเวทีครับ
ยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความหวังแต่เธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอ
สวัสดีครับผมนายผู้ชาโชติสว่างโลกนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นครูครับครูดนตรีสากลพอเราไปเล่นที่ร้านก็มีลูกค้าบ้างเพื่อนร่วมวงบ้างบอกว่าเนื้อเสียงเราเนี่ย คล้ายๆนะครับคล้ายพี่เก่งนะครับเทคนิคของพี่เก่งเป็นอะไรที่เลียนแบบยากมากครับพี่เก่งเขาจะมีลูกคอ มีการกระแทกดุดันที่แตกต่างไปครับพอดีซ้อมหนักไปหน่อยก็มั่นใจสัก 50% เพราะว่าซ้อมเมื่อเราซ้อมหนักขึ้นเสียงเราก็จะแห้งลง
ยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด
ชื่อนายปกครองนทีแดงสกุลครับผมอายุ 18 ปีครับชื่อเล่นชื่อวินครับปัจจุบันศึกษาอยู่ปี 1ครับสาขาการสื่อสารดิจิทัลครับชอบสำเนียงชอบท่าทางชอบบุคลิกของเขาครับเทคนิคคือร้องเหมือนเอื้อนนะครับเอื้อนไทยแล้วก็มีความแบบใส่ท้ายประโยคจะมีเอกลักษณ์ของพี่แกงคือการสั่นสั่นแล้วก็อมคำครับปล่อยให้ใจที่หายให้มันตายช้าๆผมก็รอแบบส่งมาตั้งนานแล้วรอจังหวะ แม่ผมสอนมาเสมอว่าทุกอย่างจะมีจังหวะและโอกาสของมันครับ
หยุดหยิบยืนความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์ อย่ายื้อฉันติดอยู่กับชีวิตเธออีกเลย ปล่อยฉันไปตายไกลๆ
คือผมก็ยอมรับตัวเองว่าเพลงเราก็ยากอยู่วันนี้
พลังเยอะ
ใช่ครับมันต้องใช้ทั้ง inner ใช้ dynamic ใช้หลายๆอย่างใช้ลมด้วยวันนี้นะฮะซึ่งวันนี้ทั้งสองคนทำได้ดีมากๆแล้วก็ มีความคล้ายคลึงเก่งมากๆทุกคนสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยครับ
อยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอ
ยังไงเธ ธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด
รู้อีกว่าเพลงเนี้ยพี่เก่งแต่งที่วงไฮโล
ทำไมอะฮะ
อ้าว เล่นแล้วไม่มีตังค์ไงยังไงก็ไม่ยัก นั่งนิ่งอย่างเดียว
เดี๋ยวกูตีให้ดาวหลุดเลย
ขนลุกอะแบบขนลุกมากๆเก่งพี่ตั๊กภูมิใจแทนเก่งจริงเลยอะโอ้โหเพลงเก่งนะเพราะแล้วก็ร้องยาก
ที่สำคัญเลยวันนี้เราได้เห็นเด็กๆนะที่มีความสามารถ
การรอเงาเสียงของเก่งทัศยะมา 4-5 ปีนะครับวันนี้เราได้แล้วดังนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับ
คิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา